ก็คือตอน
แล้วฉีดยา
อ๋อ
ฉีดอันเนี้ยฉีดโสมแดงฉีด
ก็คือตรงนี้ เนื้อที่มันประมาณกี่ไร่ครับ ต้องดูซูมเลยครับอันนี้เนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับ โอ้โหนู่นนะครับดูทั่วราชอาณาจักรเลยครับนู่นยาว
ประมาณสัก 4 ไร่แหละ
ครับก็คือมะเขือตรงนี้4 ไร่
จ้า
4 ไร่แล้วตอนนี้ คุณพี่ ฉีดไปทั้งหมดเนี่ยจำได้ไหมว่ากี่ครั้ง
ครั้ง จำไม่ได้แล้วแต่หลายครั้งอยู่
อ๋อหลายครั้งอยู่คือ
มาเพราะว่าอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งอย่างนี้
อ๋ออาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งก็คือ รวมแล้วตรงนี้ก็คือประมาณกี่เดือนแล้วตรงเนี้ย มะเขือ
6-7 เดือนอะประมาณ6-7 เดือน
6-7 เดือนนู่นครับดูครับพี่น้องเกษตรกรนู่นนะครับสุดหูสุดตาไปนู่นเลยครับ แล้วตอนนี้โลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหลือโลละ18 บาทตอนนั้น 27
โลละ 10 โอ้
โอ้โห
โล27 เหลือ18 บาท แล้วอันนี้คุณพี่เก็บเต็มที่เลยประมาณกี่โล
150แต่ยังไม่จับ ยังเล็กอยู่อ่ะ
อ๋อยังเล็กอยู่
ใช่
ครับผม
มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เก็บอยู่ที่กี่โลครับ
150 170
150 170โอ้ย 150
เก็บทุกวัน
เก็บทุกวัน150 โล170 โลเก็บทุกวันโลเท่าไหร่นะครับตอนนี้
ตอนนี้18 บาท
18 บาทโอ้ย100 โลเป็นเงินเท่าไหร่นะ
100 1,800
พันปะโอ้โหวันนึงก็ตก 2,000 ฝ่ายใช่ไหม โอ้โหครับพี่น้องเกษตรกรครับแล้วอันนี้โสมแดงนี่ ถามว่าประหยัดต้นทุนไหมประหยัดต้นทุนแน่นอนครับเพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชครับชีวภาพจุลินทรีย์ 100% ครับ อันนี้ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินครับดูสังเกตดูครับนี่ ดูครับดูแขนง ดูแขนงโน่นดูต้นดูแขนง นี่ครับต้นใหญ่ๆมากครับแล้วดูลูกต้นสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์
โอ้ครับ เจ้าของสวนยืนยันแล้วครับว่าต้นสมบูรณ์ครับแล้ววันนี้ดกมากดกจนต้องยอม ครับสมแดงดีแล้วทำยังไงครับคุณพี่แดงครับ เยี่ยม
เยี่ยม
อยากจะให้พี่น้องอยากจะให้คุณพี่แดงนะครับให้ความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกร ว่าใช้โสมแดงแล้วมันช่วยลดต้นทุนยังไงดียังไงครับสักเล็กน้อยครับ
มันแบบดีแบบลดต้นทุน
ครับ
ปุ๋ยใส่ปุ๋ยน้อยลง
ใส่ปุ๋ยน้อยลงแต่ผลผลิตเรา
ได้เยอะ
ได้เยอะ <laughs> ชัดไหมครับ เจ๊ได้บอกปุ๋ยน้อยลงแล้วผลผลิตได้เยอะครับ <laughs> ครับผมก็ชัดเจนนะครับว่าโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% อันนี้จะช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดินสิ่งนี้จะช่วยบำรุงใบครับบำรุงต้นบำรุงรากทำให้รากยาวรากจะใหญ่มากครับ
ใช่
ตัวนี้จะดูดซับสารอาหารได้ดีครับทำให้พืชเจริญเติบโตไวและออกผลแบบนี้ครับดกขนาดนี้ครับดกจน
เยี่ยม แขนงที
แขนงเทแล้วออกลูกทุกข้อใช่ไหมครับดกจน
ทุกข้อ
คุณพี่แดงบอกต้องยอมครับครับผมก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณพี่แดงครับ
จ้า
และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาช่วยเกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากได้ตัวจริงครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จน เยี่ยม